อ๋อไม่ใช่นี่มันนั่นมันอะไร เออยี่ผายเลยกู
โอ้เกิดใจวะวิ่งยาวไม่ได้วะ
เฮ้ยกูลืมไอ้เหี้ย ทุกทีก็ต้องมายาวตลอดเลย ไอ้พวกนี้ต้องเจอกู
จริงแล้วจากนั้นไม่มาเมื่อกี้
จะมาพวกลืมมาถือบาย นู้ถือซองวิ่งเอเฉย
กล้าไปไวเกิน
ใช่ใช่ป่ะ มีนะมีนะกล้วยมีนะชิด
ขวาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอยู่ไหนใกล้ปะ
มีมีระเบิดปะเนี่ย
แน่แน่แท่นมีตัวนึง
ไม่มีไม่มีพี่ปาหมดแล้ว
ยาวมีบักอะ
สามแยกมีป่ะจอน
ห้องรับตัวหนึ่งห้องรับตัวหนึ่งสามแยก
โอ้
สามแยกขึ้น
โอ้ยโดนได้ไงวะ
ต้องรับตาย
สามแยกกล้วย
ไม่สามแยกสามแยกสาม
อุ้ยสามแยก
ตาย
ตาย
แยกตัว
เอเอโล่งเอโล่ง
เอาไปไหนวะ
ปัก
บัก
ไอ้เชี่ยโดนหัวกูได้ไงวะ
อืมเห็นแล้วล่ะ
จอน้ำหมดเลยอ่ะ
เออไม่กูก็เห็นมาแล้วมันเหี้ยมันเห็นแล้ว
เออผมยิงมาไปละ
Mission success.
ก่อน ต่างคนต่างเห็นไอ้สัตว์แต่นิ้วกูช้าไปเหี้ย
มามา
พี่จอนหรือพี่เนทเนี่ย
น่าจะไอเนส
ตัดตาย
ต่อจอนโอเค
บนมีนะ
จอนนี่มือปราบ
จอนนี่
ลงแท่นไปหรอ
มือปราบ
ไวเกิน
ไอ้ลงมาเช็คเฉย
สัมภเวสี
อ่าอยู่หลังแท่นตัวนึงละ
ไปกล้าที่ไหลขึ้นมาดิ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยยิงไม่โดน ปักนะปัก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 
เอ้าเหี้ยติด
เฮ้ยสามแยกเอ้า
อุ้ย
สามแยกสามแยกสามแยก
โอ้ยบันไดบันได
ท่านมีวะเนาะ
ไม่ตาย
เดี๋ยวเราสามคน
ตรงบันไดพี่ไหนเฮ้ยห้องรับ
ท่านไม่มีเหรอ
บันได ไม่ยิงพี่ไหนไม่โดน
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยห้องรับห้องรับ
โหเฮียไม่ต้องรับอีกตัว
อยู่ในตัวนึง
ในบี
ตัวท้ายป่ะ
บีผมเข้าเอนะ
เฮ้ยวาง
ต้องรับ
ทางเข้าบี
ตอนนั้นวางเลย
ระวังเอ
Bomb has been planted.
ที่ไหน
อยู่น่ะ บีอ่ะ
ล็อกแล้วมั้ง ลงมาสามแยกแล้ว
ไม่ดูให้นะ
เฮ้ย
เสียงมา จับได้เลยอ่ะ เดินแม่งตับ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 ไปเหี้ยไม่เห็น
ยาตัวเจ็บสวยจ้ะนะ
บอกยาวใครก็ได้เหี้ย
เจ็บจ้า จริง
นี่ระเบิดเยอะจังวะ
โอ้โหไอสัตว์แท่นปะปะเลดปะเลด
ไปคิวเดินดิ
เอาเฮ้ยใครโดดแท่นไป
เฮ้ยมาโดดมาดูเฉยไม่ไปหรอก
โอ้โห
บักหน้ามีอ่ะบักไหม
บันไดสามแยกสองตัว
บนห้องเลยตัวนึง
อยู่ไปเลย
บาเลตกับบักตัวนึง
เฮ้ย
นี่นะบาเลตบาเลตไอเอนะ
พี่คิวไปไหนอะไม่เอาหน้าเออะพี่
ไม่เห็น
เอ
ไป
อืมในห้องในห้อง
สามแยกสามแยก
เอ้าโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บีอยู่บี
บน บนบนบันไดอะบันไดอะ
ขวา
ขวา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 กล้าขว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 าเอ้า กลับไปตอนไหนวะหนึ่งเอ
เอ๋ปะ
เออ
เนี่ยมันก็ไม่เห็นพี่นะเว้ย
ใช่
เสียงก็มาแล้วไม่ได้ยิน
เฮ้ยสีไฟสีไฟ
ไปไหน
โอ้
ปีสองยาวอ่ะ
เอ๊ะสีไฟด้วย
บนบนห้อง
บนบนตัวแล้วก็หลังหลัง
ห้องรับเนี่ย
ตัวนัดบนขวาเลย
ซ้ายด้วย
ซ้าย
ระเบิด
บักนะเฮ้ยบักนะบัก
สามแยกสามแยก
โอ้โหสัตว์กูยิงก่อนน่ะห้องรับนะ
สามแยกอ่ะ เฮ้ยบักเก็บแล้ว
ห้องรับตัวนึง
วางนะวางนะ
เฮ้ยตัวท้ายอยู่นี่บันได
เชี่ยกว่าจะเข้าได้ไอ้สัตว์
หมดอ่ะ
ระเบิดแล้วระเบิดอีก
Success. Okay, let's go.
เฮ้ยกองกำลังเสริมมาอีกตัวแล้วนะ
ไปไหนวะ
โอ้
ระเบิด
เอาหมดแตกตอนนั้นเฮ้ยวัดเลยไม่วัด
ไปป่าวะนั่งรอเหี้ยวะ
ไอ้สัตว์นี่เหี้ยตายกู
ถ้าพี่ดันไม่อยู่
แท่นแท่นลงได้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 
กำลังเอฟกำลังจะแดกเพื่อนเลยเมื่อกี้
วางเองเอาให้หมดเลย
ไอบีตัว
บีตัวนึงนะผมแยก
โอ้โหห้องรับตัวหนึ่ง
มีบีปะ
Bomb has been planted. Red team win.
แต่พี่นาย